หยวนชิงหลิงบทที่ 1772 เราเรียกมันว่ารักแรกแย้ม คำพูดเหล่านี้ของกุลธิดาทำเอาหยวนชิงหลิงตกใจจริงใจจริง ดูท่านางหนูนี่ต้องมีเรื่องสับสนแน่ นางจึงแกล้งเอ่ยอย่างโมโห ลูกรักทำไมคืนนี้เจ้าถึงถามเรื่องพวกนี้ เจ้าคงมิใช่พบว่าเสด็จพ่อเจ้ามีใครข้างนอกหรอกนะ เช่นนั้นเจ้าต้องบอกข้าจะปิดบังข้าไม่ได้ เปล่าเพคะ ไม่มีเพคะหม่อมฉันแค่ถามไปอย่างนั้นเอง เจ๋อหลานปัดมือหัวเราะเอ่ย ถามไปอย่างนั้น ทำข้าตกใจจริงใจจริงนึกว่าเสด็จพ่อเจ้ามีอะไรข้างนอกเสียอีก หากเสด็จพ่อมีอะไรข้างนอกก็ต้องปิดเสด็จแม่ไม่ได้อยู่แล้ว เพคะ เจ๋อหลานดึงนาง เสด็จแม่รีบบรรทมเถอะเพคะ หยวนชิงหลิงนอนลงยื่นมือกอดนางนิ่งงันพักหนึ่งแล้วก็ขมวดคิ้ว เอ่ย แต่ก่อนที่เสด็จพ่อเจ้าจะออกจากเมืองหลวง แปลกอยู่บ้างจริงๆมีฎีกาตกรางวัลหลายอย่างให้กับหญิงนางหนึ่ง จริงหรือเพคะ เจ๋อหลานตกใจหนัก หญิงที่ไหนเจ้าไม่รู้จักเป็นบุตรีขุนนางคนหนึ่งเป็นหญิงมีความสามารถชื่อเสียงก็โด่งดัง หยวนชิงหลิงเอ่ย เจ๋อหลานก็ขมวดคิ้วด้วย หรือเพราะขุนนางคนนั้นทำงานให้ราชสำนักเสด็จพ่อจึงมีพระมหากรุณาธิคุณกับครอบครัวเขา ถึงได้ประทานรางวัล อัญประกาศคู่ นั่นก็ไม่รู้แล้ว หยวนชิงหลิงมองนางเอ่ยถามอย่างกังวลเล็กน้อย เจ๋อหลานเจ้าว่าเสด็จพ่อเจ้าจะเปลี่ยนใจไหม ไม่แน่เพคะเสด็จแม่อย่าทรงคิดฟุ้งซ่าน เจ๋อหลายเอ่ยเป็นประกัน ทว่าหยวนชิงหลิงยังคงขมวดคิ้ว แต่เห็นชัดว่าเจ้ารู้มาบางเรื่องไม่บอกข้ามิเช่นนั้นเจ้าก็ไม่ถามเช่นนี้หรอก เสด็จพ่อเจ้าทรยศข้าจริงๆใช่ไหม เขาบอกว่าจะไม่มีนางสนมชาตินี้จะมีเพียงข้าคนเดียวเท่านั้น หากเทียบความเจ้าเล่ห์แล้วเห็นชัดว่าเจ๋อหลายก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมารดาเป็นห่วงจนเสียแผนเห็นท่าทางมารดากังวลแล้วนางก็เข้าพิงอยู่กับอ้อมอกมารดาเอ่ย เสด็จแม่ไม่มีเพคะที่จริงหม่อมฉันแค่อยากรู้ผู้ชายคนหนึ่งให้คำมั่นไว้ในตอนหนุ่มที่จริงแล้วจะยึดมั่นไม่เปลี่ยนแปลงได้นานเท่าใดเสด็จแม่กับเสด็จพ่อถือเป็นคู่สามีภรรยาแบบอย่างฉะนั้นหม่อมฉันจึงอยากรู้หลายปีที่ครองคู่กันทรงมีช่วงที่ใจเต้นกับผู้อื่นบ้างหรือไม่เพคะ อัญประกาศคู่หยวนชิงหลิงแอบโล่งอกดูท่าคงจะเพราะจิ่งเทียน ไม่ข้าเชื่อว่าข้ากับเสด็จพ่อเจ้าไม่มีเพคะ เจ๋อหลานเข้าชิดอีกหน่อยเส้นผมสยายลงประหนึ่งนางฟ้าบริสุทธิ์ผุดผ่อง หยวนชิงหลิงเอ่ยเสียงนุ่ม ลูกรักบางเรื่องคิดให้ลึกให้ยืดยาวได้ อย่างเช่นการพัฒนาบ้านเมืองการปกครองเมืองโรตูล้วนแต่คิดให้ยาวออกไปอีกได้แต่บางเรื่องก็คิดมากเกินไปไม่ได้ เพราะเมื่อคิดมากเกินไปก็จะพลาดไปเพราะความกลัวอย่างเช่นเรื่องความรู้สึกสมมุติเจ้าชอบผู้ชายคนหนึ่งพวกเจ้ามีใจให้กันเช่นนั้นในขั้นตอนนี้ก็ดื่มต่ำกับความรู้สึกใจเต้นนี้ให้มากได้ เพราะอายุเจ้ายังน้อยจะสัมผัสมากอีกขั้นไม่ได้ยิ่งไม่จำเป็นต้องคิดให้ยาวเกินไปคิดมากเกินไปความรู้สึกก็จะกลายเป็นการจับผิดทุกการให้จะวัดด้วยตาชั่งดูสิว่าเท่าเทียมกันไหมแต่ข้าจะบอกเจ้าการมองเรื่องราวบางครั้งก็ไม่ใช่ดูแค่เขาทำอะไรเพื่อเจ้าแต่ต้องดูว่าเขาละทิ้งยืนหยัดอะไรเพื่อเจ้า นิ้วมือเจ๋อหลานม้วนเส้นผมพยักหน้าอย่างเข้าใจแต่ก็เหมือนไม่เข้าใจ ฉะนั้นหยวนชิงหลิงลูบเส้นผมนางแล้วใช้นิ้วสางให้เป็นครั้งครั้งเป็นเพราะฮ่องเต้จิงเทียนหรือ อัญประกาศคู่เขาจะเขียนจดหมายให้หม่อมฉันทุก2-3 วันแต่กลับไม่ให้คำมั่นอะไรกับหม่อมฉันแล้วเจ๋อไหลเงยหน้ามองมารดาเอ่ยเสียงแผ่วตั้งแต่หม่อมฉันมีประจำเดือนก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดเรื่องนี้เป็นประจำพูดไม่ออกว่ารู้สึกอย่างไรกับเขาแต่หม่อมฉันยินดีพบเขายินดีรับจดหมายของเขายินดีฟังเขาให้คำมั่นสัญญาบางเรื่องกับหม่อมฉันเสด็จแม่หม่อมฉันคิดเรื่องพวกนี้ในวัยนี้เป็นเด็กไม่ดีหรือไม่เพคะ หยวนชิงหลิงรู้เรื่องที่เจ๋อหลานมีประจำเดือนระหว่างแม่ลูก ติดต่อกันเสมอหยวนชิงหลิงหัวเราะเอ่ยเด็กโง่เจ้าก็ต้องไม่ใช่เด็กไม่ดีอยู่แล้วสาวน้อยส่วนมากในปฐพีนี้ก็เป็นเหมือนดั่งเจ้าทั้งนั้นจู่ๆก็ใจเต้นกับผู้ชายที่โดดเด่นในวัยนี้เราเรียกมันว่ารักแรกแย้มบทที่ 1773 รอข้านะ เจอหลานเฮ้อไปทีหนึ่งที่แท้นี่ก็เรียกว่ารักแรกแย้มหรอกหรือเพคะ ฉะนั้นช่วงนี้เรื่องนั้นช่วงนี้เรื่องที่คิดมีมากใช่ไหม กลัดกลุ้มอะไรหรือเปล่าเล่าให้ข้าฟังสิเจอหลานเอ่ยหากว่ากลัดกลุ้มที่จริงก็ไม่มีเพคะเพียงแต่มีหลายเรื่องที่คิดหนักเสด็จแม่เมื่อครู่ทรงตรัสว่าเสด็จพ่อดีกับแม่นางนามหนึ่งเป็นพิเศษไม่จริงใช่ไหมเพคะ อัญประกาศคู่รู้แล้วหรือหยวนชิงหลิงหัวเราะเอ่ยเพคะเมื่อก่อนดำรัสของเสด็จแม่หม่อมฉันจะเชื่อในทันทีแต่เดี๋ยวนี้คำพูดที่พูดกับทุกคนมักจะเก็บงำเอาไว้นิดหนึ่งเพคะมิใช่หม่อมฉันไม่เชื่อเสด็จแม่หรือว่าไม่เชื่อเสด็จพ่อแต่หม่อมฉันควบคุมให้ไม่คิดมากอีกหน่อยไม่ได้เป็นเหมือนกับการยึดติดในรูปแบบลำดับพิธีการชนิดหนึ่งเพคะ นี่เป็นเรื่องดีเมื่อมีทัศนะสงสัยในปัญหาเจ้าถึงไปแสวงหาความจริงหยวนชิงหลิงลูบเส้นผมนางเอ่ยอย่างอาลักอาวรณ์ลูกข้าโตแล้วจริงๆรู้ความแล้ว เจ๋อหล่นเอ่ยเสียงเบาเสด็จแม่แต่หม่อมฉันกลับไม่ อยากรู้ความเพคะได้เจ้าเอาแต่ใจหน่อยได้รู้จักความพอดีก็พอหยวนชิงหลิงเข้าใจเด็กวัยแรกรุ่นบางครั้งความคิดของพวกเขาก็ต่างจากคนปกติอารมณ์แปรปรวนมากบางครั้งคิดอะไรก็ทำอย่างนั้นช่วงเวลานี้ย่อมผูกมัดมากเกินไปไม่ได้ผ่อนปรนขอบเขตในมือออกไปหน่อยให้นางได้ซึมซับทุกสิ่งบนโลกนี้มากอีกนิด ในบรรดาลูกหลายคนที่หยวนชิงหลิงสงสารมากที่สุดก็คือกวาเอ๋อ มิใช่เพราะนางเป็นเด็กผู้หญิงแต่เพราะพลังวิเศษของนางขณะที่ฟังความเข้าใจนางก็เริ่มหักห้ามทุกอย่างพยายามควบคุมอารมณ์ของตนเองกลัวว่าอารมณ์แปรปรวนมากจะก่อให้เกิดผล ร้ายแรงบางอย่างตามมานางแทบไม่เหมือนตอนเด็กๆอย่างนั้นได้ฟังพวกพี่ชายเล่าแม้แต่จะเล่นตุ๊กตานางยังต้องซ่อนเอาไว้เล่น แม่ลูกสนทนากันทั้งคืนฟ้ายังไม่ทันสางก็ลุกจากเตียงไปเมืองหลวงของแคว้นโดยมิได้บอกผู้ใดความเร็วของพวกนางแม่ลูกสามารถว่องไวได้หากทุกอย่างราบรื่นครึ่งวันก็กลับมาได้แล้ว พวกนางผ่านการตรวจตราของทหารรักษาพระองค์เข้าตำหนักของจิงเทียนไปโดยตรง ครั้นเห็นพวกนางปรากฏตัวจิงเทียนก็ดีใจยกใหญ่รีบต้อนรับเข้าตำหนัก จิงเทียนเคารพเลื่อมใสหยวนชิงหลิงจากใจนอบน้อมให้เกียรติซาบซึ้งในบุญคุณดังนั้นแม้เขาจะเป็นจักรพรรดิแห่งแว่นแคว้นก็ยังทำความเคารพกับนาง พูดได้ว่าหากไม่มีฮองเฮาเปยอถังกับเจ๋อหลานชีวิตของเขาก็จบไปนานแล้ว ยาที่หยวนชิงหลิงกลับไปวิจัยทำขึ้นใหม่นั้นใช้เลือดของเจ้าห้าดังนั้นตอนนี้แค่ให้เขากินก็พอแล้วแต่ก่อนจะกินก็เจาะเลือดก่อนกินยา2ชั่วยามแล้วก็เจาะเลือดอีกครั้ง การตรวจสอบครั้งก่อนการสืบพันธุ์ของหนอนน้ำแข็งลดลงควบคุมได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นลบโดยสมบูรณ์ หวังว่ายาขนานใหม่นี้จะทำให้โรคของเขาควบคุมได้อีกระดับ จิงเทียนมองโลกในแง่ดีมากแต่ก็บอกกับหยวนชิงหลิงตามจริงว่าเขาได้เตรียมการไว้แล้วเลือกตำแหน่งว่าที่กษัตริย์เรียบร้อยบ่มเพาะคนข้างกายคนผู้นั้นหากตนไม่ไหวแล้วแคว้นจินกับเปยอถังจะยังเป็นมิตรได้เหมือนแต่ก่อน เจอหลานเท้าคางมองเขาเอ่ยไม่รู้ทำไมถึงนึกถึงพิธีแต่งตั้งฮองเฮาที่เขาวางแผนเมื่อก่อนหน้านั้นและไม่รู้ทำไมตอนนี้นางถึงเข้าใจเขาได้ความเฉียบขาดที่อยากทำอะไรก็ทำเดี๋ยวนั้นหากผ่านวัยนั้นไปแล้วก็อาจทำไม่ได้อีกกระมัง ช่วงแรกรุ่นมักทำเรื่องโง่ๆอยู่บ้างและนางก็ฟังเสด็จแม่ปลอบใจเขาคำพูดของเสด็จแม่มิใช่ไม่มีความหมายยาผลิตต่อยอดใหม่เรื่อยๆตอนนี้ยังไม่สามารถหายขาดก็ไม่หมายถึงอนาคตจะไม่ ควบคุมได้ก็จะยืดเวลาออกไปได้รอคอยยาใหม่ พวกนางอยู่ที่แคว้นจินสามชั่วยามก็จากไป ก่อนจากไปจิ่งเทียนมาส่งในตามองสาวน้อยในชุดพลิ้วที่ค่อยๆห่างออกไปข้างริมฝีปากเขาย้ำรอยยิ้มหนึ่งในดวงตาอ่อนโยนนักเจอหลานรอข้านะรอข้าดีขึ้น บทที่ 1774 สามใหญ่ก็เดินทางกลับแล้ว ขณะที่หมู่เหวินเท้าออกเดินทางไปประพาสหัวเมืองอื่นกลุ่มสามคนที่ท่องเที่ยวในยุคปัจจุบันก็คิดจะกลับบ้านแล้ว ไม่ใช่กลับเปยอถังแต่กลับเมืองไก่วงคิดจะฝึกจิตใจและการปฏิบัติตัวรอการมาถึงขอองค์การสอบวัดระดับ สามใหญ่เคยสอบมาแล้วในช่วงฮ่องเต้เซี่ยนอก็เคยมีปีหนึ่งที่ อนุญาตให้ลูกหลานในราชวงศ์เข้าสนามสอบแต่นั่นเป็นการพิเศษมีเพียงปีนั้นปีเดียวจากนั้นก็ไม่มีอีก ที่เปิดเป็นพิเศษนี้ย่อมเป็นเพราะปัจจัยในราชสำนักเวลานั้นขณะที่สามใหญ่กำลังเดินทางก็หวนรำลึกถึงการสอบในตอนนั้น ในการสอบครั้งนั้นอู่ซ่างหวงอยู่ตัวลำพังรู้สึกลำบากหวั่นวิตกทุ่มเทกายใจสุดท้ายกลับไม่ติดอันดับแต่ก็ได้รับการชมเชยจากฮ่องเต้เซี่ยนอ เซียวเหยากงมิได้คิดว่าการสอบง่ายแต่เขาคิดแง่ดีอย่างไรครอบครัวก็มีเหมืองปู่ของเขาก็เป็นผิงเล่อกงและเขาก็เป็นทายาทเพียงคนเดียวเวลานั้นคิดว่าหลังจากสิ้นแล้วทรัพย์สมบัติทุกอย่างก็จะตกเป็นของเขาดังนั้นเขาจึงไม่สนใจว่าการ สอบจะเป็นอย่างไรแต่สนามสอบก็เหลือเป็นความทรงจำอันยากจะลืมเพราะฟุบหลับปวดต้นคอแล้วยังถูกผู้คุมสอบตำหนิเพราะกรนเสียงดังอีก ส่วนโสวฝูฉูก็ตั้งใจเตรียมตัวกับการสอบครั้งนี้เหมือนกันแต่เขาที่มีบุคลิกเป็นเด็กเรียนดีครั้นเข้าสนามสอบเห็นข้อสอบแล้วก็มีความคิดในใจลงผู้กันดั่งเทพกลายเป็นที่หนึ่งขององค์การสอบปีนั้น เสริมอีกประโยคที่ได้ที่หนึ่งในการสอบปีนั้นคืออ๋องผิงหนานอหอยู่เหวินจีพระราชนัดดาองค์ใหญ่ในเวลานั้นสมองเขามักเลอะเลือนแต่เขาเป็นพวกหัวกะทิที่แท้จริงหัวกะทิคนหนึ่งจะแสดงออกอย่างไรนะหรือ นั่นก็คือแม้สมองจะมีปัญหาแต่ความรู้ที่สะสมในหัวกลับไม่เสียหายสักนิด ตอนนั้นมีคำพูดหนึ่งเผยแพร่ออกไปปัญญาชนก็คือปัญญาชนคนเก่งคือคนเก่งพระราชนัดดาองค์ใหญ่ก็คือพระราชนัดดาองค์ใหญ่ เป็นความสัมพันธ์ระดับชั้นชั้นหนึ่งสูงกว่าอีกชั้นหนึ่ง เกี่ยวกับการสอบครั้งนั้นของเซียวเหยากงยังมีเรื่องตลกขบขันบางเรื่องจวบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมิอาจลืม อู่ช่างหวงนึกขึ้นมาได้ก็หัวเราะขึ้นมาหันไปถามฉู่เสี่ยวอู่ฉู่เสี่ยวอู่เจ้ายังจำได้ไหม ตอนนั้นก่อนที่น้อง18จะสอบเขาลอกเนื้อหามากมายไว้บนเสื้อคิดจะทุจริตฉู่เสี่ยวอู่ก็หัวเราะขึ้นมาทำไมจะจำไม่ได้พะยะค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นึกว่าเสื้อเขาเปื้อนคืนก่อนวันสอบจึงเอาไปซักเสียเขายังโวยวายกับเสี่ยวสี่ไปครึ่งชั่วยามแน่ อู่ซ่างหวงเอ่ยดีที่ถูกเสี่ยวสี่ซักไปก่อนครั้งนั้นผู้คุมสอบตรวจสอบการทุจริตเข้มงวดนักเขียนไว้ในเสื้อตรวจไปก็เจอถึงไม่ถูกกุมขังอยู่ในเรือนจำก็ต้องถูกพี่สะใภ้ตีตายแน่ นั่นสิพะยะค่ะแล้วยังกล้าด่าเสี่ยวสี่อีกฉู่เสี่ยวอู่เอ่ยฮึดฮัด เซียวเหยากงฉีกยิ้มเอ่ยแต่ไม่ว่าอย่างไรฮ่องเต้เซี่ยนอก็ชมเชยข้าบอกว่าข้าเขียนได้ดี เจ้าเขียนผิดไปแล้วนั่นเดิมเป็นการเอ่ยถึงผลงานของจื่อคู่กับใต้เป่าแต่เจ้ากลับเขียนทฤษฎีทางทหาร ข้าไม่สนอย่างไรฮ่องเต้เซี่ยนอก็ชอบพระทัยมากให้ใต้เท้าจางชมเชยข้าด้วยเซียวเหยากงเอ่ยอย่างยิ้มย่องจากนั้นก็ว่าอู่ช่างหวงอีกยังมาหัวเราะเยาะกระหม่อมอีกหรือพะยะค่ะ พระองค์เองก็มิใช่เขียนทฤษฎีที่ดินไป ที่ร้ายกาจที่สุดก็ยังเป็นพี่จี้เอ๋อเสียอีกอู่ช่างหวงถอนใจเล็กน้อยบนความเสียดายหากสมองพี่จี้เอ๋อไม่บาดเจ็บเขาต้องเป็นปัญญาชนโดดเด่นที่สุดในเปยอถังแน่ นั่นสิพะยะค่ะหากอ๋องผิงหนานไม่ได้รับบาดเจ็บชะตาของเขาจะเป็นอย่างไรกันนะ เป็นฮ่องเต้กระมังพะยะค่ะก็ทรงเป็นพระราชนัดดาองค์ใหญ่นี่หากเขาเป็นฮ่องเต้จริงพระองค์ก็ไม่ได้เป็นฮ่องเต้และชะตาของพวกเราทั้งสามก็ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ เมื่อนั้นทั้งสามก็เงียบงันอัศจรรย์เพียงไร คนหนึ่งบาดเจ็บที่เปลี่ยนแปลงกลับเป็นชะตาของผู้คนมากมาย นั่นสิหากตอนนั้นพี่จี้เอ๋อเป็นฮ่องเต้เช่นนั้นก็จะไม่มีอู่ช่างหวงในตอนนี้ไม่มีฮ่องเต้หมิงหยวนเจ้าฟ้าก็อาจเป็นแค่จอวินอ๋องถึงจะเป็นแม่ทัพแต่ก็เป็นแค่ม้าศึกตลอดชีวิตคุมกำลังทหารอะไรนั่นปีบทที่ 1775 กลุ่มคนที่มั่นใจสุดขีด ครั้นประพาสหัวเมืองเหล่านั้นแล้วก็แทบเหนือความคาดหมายของเขาอยู่เหวินเท้าภาคภูมิจากใจนักและชมเชยลูกๆอย่างเปิดเผยด้วย กับลูกๆเป็นการชมเชยแต่กับแม่ทัพใหญ่เป็นการตกรางวัลประธานบ้านและที่นาให้เขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่การทำงานให้ราชสำนักแต่ผืนดินตนเองก็ยังต้องปกป้องรักษาไว้ด้วย เมื่อก่อนแม่ทัพใหญ่ฮู้ยังมีความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัดแต่ด้วยอายุที่มากขึ้นความทะเยอทะยานนั้นก็ถูกชะล้างไปจนสิ้นเหลือเพียงความอาวรณ์ในแผ่นดินแว่นแคว้นอยู่เต็มอก กอบกับคนรุ่นใหม่ของตระกูลมีหลายคนที่ดำรงตำแหน่งในราชสำนักแม้ตำแหน่งจะไม่สูงแต่ก็อยู่อย่างสงบสุขได้ตลอดชีวิต บัดนี้แม่ทัพใหญ่ก็เคารพนับถือหมู่เหวินเท้ามากแค่10 กว่าปีสั้นๆทั่วทั้งเปยอถังราวกับกลับตาลปัตร ทั้งหยวนกับข้าวเหนียวพาเสด็จพ่อและเสด็จแม่เดินอยู่ในเมืองซื้อของกินอาหารทุกสิ่งที่เห็นล้วนเป็นความปรองดองสงบสุขช่วงเวลายุ่งงวดแม้จะได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทบ้างแต่นี่ก็เป็นแสงสีทางโลกที่นี่มีสินค้าหัตถกรรมมากมายตุ๊กตาดินเผามีมากเป็นพิเศษหมู่เหวินเท้ามอบตุ๊กตาให้หยวนชิงหลิงตัวหนึ่งแล้วยังแกล้งหยอกว่าขอให้นางได้อุ้มหลานในเร็ววัน หยวนชิงหลิงไม่อยากได้อยากแต่ชกหน้าเขาเท่านั้นแต่ไม่นานนางก็หาวิธีเอาคืนได้อุ้มหลานนอกหรือ ทันใดนั้นก็เปลี่ยนเป็นหอยู่เหวินห้าอยากชกหน้านางบ้าง แต่ไม่รอให้หอยู่เหวินห้าได้เอ่ยหยวนชิงหลิงก็ถุยถุยถุยไปหลายทีความคิดอะไร พูดอะไรเนี่ยแต่หลงเยว่กลับเอ่ยก็เอาเถอะตอนนี้ก็มั่นหมายเอาไว้จี้พินแล้วก็ออกเรือนได้ เมื่อนั้นหอยู่เหวินห้ากับหยวนชิงหลิงก็อยากร่วมมือกันชกหลงเยว่ หลงเยว่ราวกับไม่รู้จักดูสีหน้ายังหัวเราะเอ่ยเจอหลานออกเรือนข้าที่เป็นเสด็จนะต้องเตรียมทรัพย์สินให้นางมากๆแน่ เจ้าหกรีบดึงนางออกมาอย่าพูดอีกเลยได้ถูกตีตายแน่ หลงเยว่เอ่ยอย่างอารมณ์เสียเป็นพ่อแม่ก็เช่นนี้สำออยอะไร ลูกถึงวัยแล้วก็ต้องแต่งงานต้องออกเรือนมีชีวิตของพวกเขาเองพ่อแม่ก็แค่ไปมาหาสู่เป็นบางครั้งมีเวลาก็มาเยี่ยมสักหน่อยตอนตายก็มางัดงานศพหรือว่าจะไม่แต่งงานตลอดชีวิตมีชีวิตเฝ้าพ่อแม่หรือ นั่นสิถึงต้องเครียดต้องเลี้ยงไปถึงเมื่อไรกัน ต้องพูดเลยว่าหลงเยว่เข้าถึงสัจธรรมแห่งมนุษย์จริงๆแต่หอยู่เหวินห้าก็ยังตอบไปคำอย่างเคืองๆเช่นนั้นต่อไปพี่หญิงหยวนออกเรือนไปต้าโจวจริงเจ้าก็วางใจใช่ไหม เจ้ายอมหลงเยว่เอ่ยมีอะไรให้ไม่ยอมกันดีกับนางก็พอเพราะที่นางจะอยู่ด้วยตลอดชีวิตมิใช่พ่อแม่แต่เป็นสามีข้าไม่อยากแต่นางมีความสุขเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ครั้นนางพูดจบยังหัวเราะหนักอีกข้าเองก็ออกเรือนไกล แล้วมองหยวนชิงหลิงอีกมองอยู่นานแม้เจ้าจะเป็นลูกสาวเจ้าพระยาจิ้งแต่เจ้าก็ออกเรือนไกลเหมือนกัน หยวนชิงหลิงกับหอยู่เหวินห้ามองหน้ากันกลับแย้งไม่ได้เสียนี่นางออกเรือนไกลจริงๆไกลขนาดคนละมิติเวลา พี่หยวนถึงออกเรือนไกลที่ไหนกันเล่าอาซี่หัวเราะฮ่าฮ่าขึ้นมาแต่ก็หัวเราะอย่างมีชนะสุดๆสามีนางเคยไปตอนแรกไม่พูดตอนหลังถึงเค้นถามมาได้นิดหน่อย หลงเยว่ตบบ่าอาซี่อาซี่ข้าชื่นชมความไร้เดียงสาเจ้านักแต่ข้าขอรักษาสิทธิ์ในการเยาะเย้ยเจ้า ทั้งหยวนหลุดหัวเราะมาเสียงหนึ่งเสด็จน้าหกอย่าทรงมั่นพระทัยเช่นนั้นเลยพะยะค่ะยามที่ทรงไร้เดียงสาก็มีอยู่ไม่น้อยนะพะยะค่ะ มีช่วงหนึ่งหลงเยว่ชอบทำบุญมากเพราะเห็นจิ้งเหอรับเลี้ยงเด็กแล้วสบายใจอ่อนโยนขึ้นมากนางรู้สึกว่าตนขาดความอ่อนโยนนี่แหละดังนั้นจึงเริ่มทำบุญเช่นกันแต่นางทำบุญก็เพียงแค่ควักเงินไม่ใช้เวลาทำความเข้าใจทำให้แม้เป็นถึงรองหัวหน้าของสำนักเหลีงอหลังกลับถูกพวกไม่ทำมาหากินหลอกไปหลายครั้ง หลงเยว่หน้าบึ้งทันทีทั้งหยวนเสด็จนะหกเจ้าไม่เจอเจ้านานอยากเอ็นดูให้มากสักหน่อยเจ้าอย่าให้ตัวเองต้องได้มากสักหน่อยจริงๆแล้วกัน เสด็จนะหกหม่อมฉันผิดไปแล้วพะยะค่ะอย่าตีหม่อมฉันเลย ทั้งหยวนหัวเราะยอมแพ้มีเสด็จอาหกอยู่นางไม่กล้าอ๋องหวยหลับมั่นใจเหลือเกิน หลงเยว่ถลึงตาใส่เขาทีหนึ่งออกมานี่ไม่รู้ว่าตัวเองแซ่อะไร แล้วอ๋องหวยจูงมือนางหืออยากชกข้าหรือครั้นในตาล้ำลึกจ้องไปหลงเยว่ก็ยอมแพ้ราบคาบไม่เด็ดขาด บทที่ 1776 ร้านขายข้าวกินอิ่มๆ ตอนที่หลงเยว่ออกเรือนก็สาบานในใจแล้วว่าจะเชื่อฟังสามีตลอด ชีวิตมิใช่ว่าจะยอมเป็นสุนัขตามก้นในการครองเรือนแต่เพราะนางรู้ถึงพยัคฆ์ร้ายที่เก็บซ่อนอยู่ในใจตนดีและพยัคฆ์ร้ายตัวนี้ก็ใช่ว่าจะมีช่วงเวลาหวานรู้แต่จะชนอย่างเดียวอหังการไม่สงบ ส่วนเจ้าหกก็เป็นสุภาพบุรุษทัศนคติถูกต้องเข้าใจเหตุผลละเอียดควบคุมทุกเรื่องแต่พอดีครอบครัวมีเขาเป็นผู้กุมหางเสือก็เหมาะที่สุด หลังจากแต่งงานนางก็ค้นพบมากขึ้น อย่างเช่นความอ่อนโยนความรักมั่นของเขานางไม่อาจทัดทานทุกสิ่งได้กระทั่งแววตาก็ยังทำให้หัวใจนางที่แต่งงานมา10 กว่าปีต้องระส่ำด้วยเช่นนี้นางจึงเก็บพลังยุทธไว้ขอเพียงเขาไม่ทำเรื่องทรยศในความซื่อสัตย์ระหว่างสามีภรรยา พลังยุทธของนางก็จะไม่พุ่งไปที่เขาเว้นเสียแต่การหยิกแกมหยอก แน่นอนนางก็ไม่ได้หน้ามืดไปเสียทีเดียว นางเคยคิดเรื่องเลวร้ายทั้งหมดผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดคือเจ้าหกหักหลังนางเช่นนั้นนางก็จะชกสมองเจ้าหกให้เละในหมัดเดียว แยกย้ายกันไม่ว่าใครก็ไม่ได้ไปทั้งนั้นที่จริงอ๋องหวยไม่ค่อยได้รับประกันอะไรนักวาจาหวานชื่นก็ไม่ได้เอ่ยนานแล้วแค่เอ่ยนานปีมีหนก็ต้องทำจนหวานถึงทรวงใน ราวกับการโจมตีด้วยหัวใจเป็นดวงดวง ถ้อยคำหวานพูดน้อยแต่เรื่องที่ใส่ใจกลับมากก็อย่างเช่นตั้งแต่แต่งงานจวบจนวันนี้เวลาที่หลงเยว่มีฤดูก็จะเจ็บท้อง ส่วนเขาก็10 ปีประหนึ่งวันแรกต้มน้ำตาลแดงให้นางด้วยตัวเองกูเท้าให้เลือดลมเดิน นิสัยพวกเขาทั้งสองคนต่างกันคนละทิศละทางแต่กลับปรองดองยิ่งกว่าสามีภรรยาคู่ไหนๆ ส่วนหอยู่เหวินห้าขณะที่เดินชมหัวเมืองเหล่านั้นก็พบกับเรื่องหนึ่ง นั่นคือหัวเมืองเหล่านั้นล้วนมีร้านขายข้าวที่ชื่อว่า กินอิ่มๆ เหมือนกันหมด ร้านนี้ตั้งชื่อได้ปัญญาอ่อนมาก แต่ที่สำคัญที่สุดคือมีความทันสมัย เขาประมวลผลคร่าวๆใน5หัวเมืองนี้มีร้านขายข้าวกินอิ่มๆอยู่ ทั้งหมด50กว่าร้านหรือก็คือหัวเมืองหนึ่งมี10ร้าน แม้ไม่ถึงกับผูกขาดตลาดข้าวสารธัญพืชแต่อย่างน้องก็กินสัดส่วนมากทีเดียวอีกอย่างร้านขายข้าวกินอิ่มๆก็ใหญ่มาก การค้าดีมากเป็นพิเศษด้วย เขาก็ดูมาแล้วราคาข้าวสารธัญพืชไม่ได้โก่งราคา แล้วยังถูกกว่าร้านอื่นอีกตั้น ประมาณ 59.2 กิโลกรัม ละ10 อีแปะ1ต้นถูก10 อีแปะ แต่ถ้าคิดเป็นจินก็ไม่ได้ถูกกว่าเท่าไหร่ เขาห่วงเล็กน้อยเพราะกินอิ่มๆครองสัดส่วนตลาดสูงขนาดนี้ หากเกิดภาวะแล้งเก็บเกี่ยวธัญพืชไม่ได้แค่เขาร้านเดียวก็โก่งราคาธัญพืช5หัวเมืองได้แล้ว ที่เขาเกลียดที่สุดก็คือการขึ้นราคาธัญพืชและอาหาร ความปรารถนาโดยพื้นฐานของผู้เป็นราชา ก็คือหวังให้ประชาชนอิ่มท้อง แต่หากขึ้นราคาผลลัพธ์ก็คาดเดาได้ ปัญหาเช่นนี้ทำไมทั้งหยวนกับข้าวเหนียวจึงมองไม่เห็น จะประมาทไปแล้วกระมัง ในคืนนั้นหอยู่เหวินห้าก็เรียกสองพี่น้องเข้าห้องหนังสือ ถามเรื่องร้านขายข้าวกินอิ่มๆ ครั้นข้าวเหนียวได้ฟังก็หลุดหัวเราะออกมาเหลือบมองทั้งหยวน พี่รองท่านจะพูดหรือให้ข้าพูด ทั้งหยวนเอ่ย ข้าพูดเอง หยูเหวินห้ามองสองพี่น้องต้องมีอะไรแน่ ทั้งหยวนสารภาพ เสด็จพ่อร้านขายข้าวกินอิ่มๆเป็นร้านที่หม่อมฉันแอบเปิดขึ้นเองพะยะคะ แต่หม่อมฉันไม่ได้ออกหน้าจ้างผู้ดูแลหลักคนหนึ่งช่วยหม่อมฉันดูแลการค้าข้าวสารธัญพืชทั้งหมดพะยะคะ เจ้า หอยู่เหวินห้ามองประเมินเขาทำไมเจ้าถึงมีเงินทุนขนาดนี้ได้ ทั้งหยวนเอ่ยตั้งแต่หม่อมฉันจำความได้ก็มีนิสัยเก็บเงินแล้วค่ะยาค่ะอย่างปีใหม่วันเทศกาลวันเกิดหม่อมฉันก็ได้ของขวัญกับของประทานมากมายสิ่งเหล่านี้หม่อมฉันไม่ได้ส่งมอบให้เสด็จแม่ ทั้งหมดเก็บไว้เองเป็นส่วนใหญ่พะยะค่ะหอยู่เหวินเท้าตีหลังมือเขาทีหนึ่งเจ้าเด็กเจ้าเล่ห์ยังกล้าหลอกเสด็จแม่เจ้าว่ามาทำไมเจ้าต้องเปิดร้านขายข้าวด้วย อัญญประกาศคู่ทั้งหยวนเอ่ยตอนที่พวกหม่อมฉันมาที่นี่ที่นี่วุ่นวายมากจริงๆมีคนมาจากต่างแดนมากมายในนั้นยังมีคนที่มีใจมักใหญ่ใฝ่สูงและมีพวก18มงกุฎหัวใสมาก คนพวกนี้เอาเงินจำนวนหนึ่งมาจะทำการค้าที่นี่แต่ตอนเริ่มต้นพวกเขาไม่ชอบทำการค้าถูกหลักทำนองคลองธรรมคิดแต่จะใช้เส้นสายได้เงินเร็วๆการกักตุนอาหารเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยดังนั้นหม่อมฉันจึงเปิดร้านขายข้าวกินอิ่มๆต้องกินสัดส่วนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของตลาดเป็นรายใหญ่ของร้านขายข้าวต่อไปราคาข้าวสารธัญพืชของห้าหัวเมืองและเมืองเจียงเปยอก็จะอ้างอิงจากหม่อมฉันพะยะค่ะ